หลังจากที่คุณมี website แล้วนะคะ ต่อไปนี้คุณก็สามารถที่จะสร้างเว็บเพจของคุณเข้าไปเก็บไว้ภายใน website ได้ วิธีการสร้างเว็บเพจนั้นนะคะ โดยปกติเริ่มแรกเมื่อเราเปิดเข้าโปรแกรมมาแล้วเราเลือกคำสั่ง สร้างตัวเว็บเพจว่างๆ โดยการเลือกเว็บเพจแบบ HTML คุณจะมีไฟล์เว็บเพจว่างๆ 1 ไฟล์ที่ชื่อว่า Untitled 1 ตรงนี้เป็นเว็บเพจเปล่าๆ ว่างๆ ที่ยังไม่ได้ใส่เนื้อหาอะไร แต่คุณสามารถที่จะสร้างเว็บเพจใหม่ขึ้นมาได้นะคะ โดยการเลือกเมนูไฟล์ แล้วก็เลือกคำสั่ง New จะปรากฏ Dialog Box ของ New Document ขึ้นมา จากนั้นคุณก็เลือกว่าคุณจะสร้างเว็บเพจแบบไหนนะ Basic Page ก็คือไฟล์เว็บเพจพื้นฐานทั่วๆไป โดยเลือกจากตัว Basic Page ตรงกลางตรงนี้ Dynamic Page ก็คือใช้สร้างพวกเว็บ Dynamic ที่ใช้ภาษาสคริปต์ต่างๆ Template Page ก็คือสร้างจากตัว Template ของตัว ต้นแบบหรือแม่แบบที่โปรแกรมเตรียมไว้นะคะ แล้วก็จะมีเว็บเพจประเภทต่างๆ ให้เลือกด้วย ถ้าคุณต้องการสร้างเว็บเพจว่างๆ โดยทั่วไปส่วนใหญ่เราจะสร้างเป็นเว็บเพจว่างๆก่อน ก็เลือกเป็น Basic Page แล้วเลือก HTML นะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Create คุณจะได้ไฟล์เว็บเพจไฟล์ที่ 2 มา สังเกตจากชื่อแท็บของตัว ไฟล์เว็บเพจด้านบนก็คือ Untitled 2 เดิมจะมี Untitled 1 ตรงนี้จะใช้สลับในการสลับการทำงานกับไฟล์เว็บเพจที่คุณมี คุณสามารถที่จะ new web page ได้โดยการกด Ctrl N บนแป้นคีย์บอร์ด ก็จะปรากฏ Dialog Box ตัวนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Create คุณก็จะได้ไฟล์ที่ 3 เข้ามา นอกจากนี้คุณสามารถที่จะใช้คำสั่ง new จากแถบเครื่องมือ Standard ของตัว Windows Document นะคะ ตอนนี้จะไม่ปรากฏเครื่องมืออยู่ ให้คุณคลิกขวา บนแถบเครื่องมือที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ คุณจะเห็นชื่อ Standard คลิกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้เครื่องมือชุด Standard ขึ้นมา จะสังเกตได้ว่ามีปุ่มคำสั่ง New อยู่ คุณสามารถที่คลิกที่ปุ่ม New ตรงนี้ แล้วเลือกที่จะ Create Web Page ได้ นั้นวิธีการสร้างเว็บเพจใหม่ ก็สามารถที่จะทำได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ